วันนี้นะครับ โฟกัสได้มาดูนะครับ เจ้าของโรงไม้ที่ว่า
พาไปเล่นกับนิกกี้
คุณอ่ะโอ้ตัวใหญ่มากครับ อ๋อ
ฮัลโหลพูดเพราะๆดิลูก
ชื่ออะไรเนี่ยชื่ออะไรเนี่ย
นี่ฮารุค่ะ
ไดกิค่ะ
ฮารุโอ้ต้องพาไปเล่นกับนิกกี้ด้วยนี่ โอ้ไดกิโอ้ อ๋อไหนเต้าหู้โอ้เต้าหู้
เต้าหู้ไปอยู่กับไดกิไหม
เออ
เต้าหู้ไปอยู่กับไดกิกับฮารุไหม
ไปไหมเต้าหู้ นะโฟกัสอย่าไปใกล้นะกลัวได้บุตรตัวใหญ่นะ
กับ
นู่นเห็นไหม
มาเนี่ย
เอ้ยตัวใหญ่อ๋อ อันนี้ต้องไปเล่นกับ
แม่รักเต้าหู้
เต้าหู้แล้วนี่นะ
รักเต้าหู้นะ
กี่ที่ห่วง
รักเต้าหู้
นะครับที่จะตัวใหญ่ๆครับ
ไดกิไม่เห็นเห่าเลย
โฟกัสอยากได้ไหม อยากได้ไหมตัวใหญ่ๆเนี่ย เต้าหู้ละดีแล้ว นั่น โฟกัสกลัวตัวใหญ่เลยเนี่ย
อันนี้เห่าเบามากอ่ะ
ทานอ่อน พูดอ่อน
เห็นไหมเห็นไหม เต้าหู้ฐานอ่อนแล้วนะ โฟกัสกลัว แล้วเต้าหู้กลัวแล้วพุ่นนะ
กำลังผัด
ดูละ โอ้
ไปข้างหลัง
ไปเข้าไปเข้าไป
ตัวใหญ่ตัวใหญ่ ดูละ เต้าหู้กลัวแล้วครับเต้าหู้ไม่สู้ครับ
เพราะมันเห่า
ฮารุเหรอ
กัดมันกัดไหมตัวนี้นะกัดไหมอ๋อมันไม่กัด
โกลเด้น
โอ้โกลเด้นมันไม่กัด
กล้าขนาด
นี่
มันจะไม่เห่าเขาเหรอ
เนี่ย เห็นไหม
เฮ้ยระวัง ออกถนนนะเอาดิเอาดิ
โอ้โหดูขน
อ๋อแบบนี้ต้องพาไปทุ่งนาไปเล่นชื่ออะไรนะหมานั่น นิกกี้ ต้องพาไปเล่นกับนิกกี้นี่
โอ้นี่เต้าหู้นะลูกนะนี่เต้าหู้
นั่นนะ เนี่ยอันนี้ก็เต้าหู้
เต้าหู้
ว้ายมันกลัวเต้าหู้
<laughs> เจ้าของโรงไม้นะครับที่ทำศาลานะครับ เพิ่นมาเล่นด้วยนะครับเนาะ
ระวังน้องโดนแย่งขนม
ที่ทำศาลาวันเสาร์จะเอาไปส่งหรือยังไงเอาวันเสาร์บ่ศาลาจะเอาไปส่งนะ
น่าจะวันเสาร์นะใช่ไหมน่าจะถึงวันเสาร์
วันเสาร์นี้ใช่ไหม โอ้วันเสาร์จะยกศาลาไปนู่น
จะยกไฟใส่หลังคาเหรอใส่
โอ้จะไปใส่ลังกาใส่กระเบื้องจะเอาไปใส่อยู่ที่ทุ่งนาเลย
กระเบื้อง ใช่ค่ะ
แต่ถ้าเราใส่อยู่นี่มันขนย้ายไม่ได้มันจะตกบ่มันจะแตกเราต้องไปประกอบอยู่นู่น
ใช่ ใช่
โอ้มันหนัก
มันหนักด้วย ต้องไปประกอบหน้างานอยู่แล้วครับ
โอ้ต้องไปประกอบหน้างานอันนี้เวลาไปส่งศาลาก็เอานี้ไปด้วยเลยไปเล่นกับนิกกี้เนาะ <laughs> นี่ครับมาเล่นด้วย นี่ครับฮารุ
ฮัลโหลไหนแม่เห่าแล้วเหรอ เออเห่าดิ
โฟกัสอยากได้ไหมลูกโฟกัสอยากได้ไหมอ้าวเนาะ เห็นไหมน้องไอโฟนมาพอดี ไอโฟนมานี่ มานี่มาดูดิเนี่ยอยากได้ไหมนี่ เดินมาใกล้ๆนี่เอาถุงเท้าไปไหน ถุงเท้าไปไหน เอา
ฮัลโหลแล้วลูก
ฮัลโหล
รู้มา
นะครับ ไปแล้ว
ฮัลโหล
ไปเลยครับ ครับผม เห็นไหม
เต้าหู้เห่าเบามาก
ไปแล้วไปแล้วอ๋อไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
ฮัลโหลอยากไม่อยากแก่ตายมั้ง
<laughs> สี่แยกรถเยอะเด้อฮารุ
ฮารุไม่เหมือนไดกินะไดกิเรียกแล้วมา
อันนี้นะ
อันนี้ไม่มา
โอ้
เต้าหู้เตือนอยู่
รู้เลยค่ะรู้มาเร็ว
ฮัลโหลมานี่แล้ว
โอ้อันนี้ตัวใหญ่มากครับอยู่ในรถนี่ครับ ไม่กล้าปล่อยลงมาครับอันตราย
ใช่ค่ะกัด
กัดกลัวกัดครับหมาตัวนี้
ฮัลโหลมานี่แล้ว
ตัวใหญ่มากโอ้โห
ฮัลโหล
โอเคครับ ไหนไหนฮารุ นู่
ไปแล้ว
ไปแล้วไปแล้ว
เต้าหู้ไปตาม
เต้าหู้เรียกมาแล้วเต้าหู้
เต้าหู้เรียกมาเร็วๆ
เอาเรียกน้องออกมาลูก
โฟกัสอยากได้ไหม โฟกัสอยากได้ไหม
ไม่เอา
ทำไมลูก
ไม่ดูนะคะโกลเด้น
ตัวใหญ่
มันเป็นไรตัวใหญ่ใช่ไหม
ตัวใหญ่
โฟกัสกลัวป่ะลูก
อันนี้7
โอ
เดือนยังไม่ใหญ่
้โฟกัสกลัว
โอ้ 7 เดือนแล้วนี่
มากยังไม่โตใช่
กี่เดือนนี่นะ
7
7 เดือนโอ
ตัวใหญ่
้
อันนี้ขวบหนึ่งแล้วอันนี้
เออ
อันนี้5 ปีเนี่ย
<laughs>
ปีเนี่ย
นู่นโอ
อันนี้ 5 ปีนี่
้ ขึ้นรถไปแล้ว นะครับ ไปแล้วนะครับเนาะ
7 เดือนตัวเบลอเลย
เหรอโอ้แสดงว่าศาลาเนี่ยเขาทำเสร็จแล้วเขารอยกไปส่ง
ใช่ค่ะ
อ๋อ โอเคครับเพิ่นมาเล่นด้วยวันนี้เอาของฝากมาฝากเลยครับเนาะ นะครับ
ไดกิไปข้างหลัง แล้วนั่งยังไงเรา บายบายพี่เต้าหู้ก่อน
บ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบาย
บายบายพี่เต้าหู้เร็ว
นี่เลย
เพิ่นลงมาแล้วเพิ่นติดใจนะฮะ
เออ
ป่าปกติไม่เคยปล่อยให้ออกมาเลย
เออ
เออ โอเค เอาเป็นไงเต้าหู้กลัวไหม เต้าหู้หน้าจ่อยเลย มาแล้วโอ้ยมาเต็มรถเลยรถคันนี้ ซื้อรถมาขน ไอ้เจ้าหมาน้อยไม่ใช่หมาน้อยหมาใหญ่พูดอ่ะโอ้ โอเคครับไปแล้วบ๊ายบายนี่ไปแล้วครับ นะครับมันมาเล่นด้วยนะครับเนาะเป็นเอาของมาฝากนะครับเนาะ
ฮารุจะได้
โอเคครับ
เพิ่นดีใจนะได้ออกจากบ้านนะเนาะ
ไปแล้ว
พามานั่งรถเล่น
พานั่งรถเล่นนู่นพาไปเล่นอยู่ทุ่งนานู่น
กัดเขาอะดิ
ต้องมาใส่ตะกร้อใส่ปากมันก่อน ไปแล้วขอบคุณครับกลัวใช่ไหม
กลัว กัดจนกระพริบตาย
มันเห่าใช่ไหมลูก
มันเห่าใช่ไหมโฟกัสกลัวไหมมันเห่า
กลัวกัดจนกระพริบ
มาเล่นน้ำครับเอาโอ้ยหมาครับหมาตัวบักไงนะครับเพิ่นมาเรียนมายามเนาะ
น้องฮารุกับอัน
น้องยังเกาะ
ฮารุกับอันเอียงก็
น้องฮารุ น้องฮารุมาเล่นด้วย
กับ เอียงเว้ยจำไม่ได้
จำไม่ได้วะ
เสื้อพ้องยากโพด
ของเนี่ยอ่ะเป็นอย่างไรกะ นี่ครับเพื่อนเอาพวงกุญแจนะครับเนาะกับชานะครับเนาะมาฝากนะครับเนาะศาลานะครับ ที่เป็นเฮ็ดศาลาเอาไปให้พูดอยู่ที่ทุ่งหนองนาจำปาดงนะครับที่เป็นศาลานะครับเนาะเพื่อนก็ได้ไปเที่ยวครับ เพื่อนไปเที่ยว ต่างประเทศมาครับเนาะเพื่อนไปประเทศ
ประเทศ สวีเดน
สวีเดนกับ
กับนอร์เวย์
นอร์เวย์ นะครับเพิ่นก็ไปเที่ยวมาเพิ่นก็ได้เอาของฝากมาฝากนะครับเนาะเพิ่นก็มารอบแรกนะครับเพิ่นก็เอาอันนี้มาให้ เอาซามาให้บัดนี้รอบมาอีกรอบสองวันนี้เพิ่นก็เลยให้ ลูกสาวเพิ่นกับ ลูกเขยเพิ่นมานะครับเนาะ
พวงกุญแจ
นี่แหละครับพวงกุญแจมาให้นะครับพวงกุญแจครับมาจากประเทศนอร์เวย์ครับ อันนี้มาจากสวีเดนครับเป็นอย่างไรกะ ขอขอบคุณเพิ่นอีกครั้งหนึ่งนะครับเนาะทางโรงไม้บุญโพม่วงอยู่กุดละคำนะครับเนาะที่เพิ่นเฮ็ดศาลาแต่ว่าผมก็สอบถามเพิ่นอยู่ดอกเพิ่นว่าศาลาน่ะจะเอาไปวันเสาร์เพิ่นว่าเพิ่นจะเอาไปประกอบอยู่ที่ทุ่งหนองนาจำปาดงนะครับเนาะศาลาเนี่ยนะครับเพิ่นเฮ็ดเรียบร้อยแล้ว แต่เอาไปส่งไปประกอบอยู่ที่บ้านจำปาดงนะครับเนาะ วันเสาร์ครับวันเสาร์เป็นจังไดกะ ขอขอบคุณเพิ่นหลายๆนะครับเนาะทางโรงไม้บุญโพม่วงนะครับเนาะเพิ่นไปเที่ยวต่างประเทศมาเพิ่นก็ยัง คิดฮอดเนาะร้านหมูเสี่ยบอยหมูสดนะครับเนาะเป็นจังไดกะขอขอบคุณนะครับเนาะทางที่โรงไม้บุญโพม่วงทางกุดละคำนะครับเนาะ
เอาอะไรติดจมูก
อะไรติดจมูก
<laughs> ไหน ไหนดูก่อนอะไรติดจมูก
ไหนอะไรติดจมูก โอ้
กด subscribe กดกระดิ่ง
กดอะไรอีก
กดแชร์
ติด กดอะไรอีกติดอะไร
ติดตาม
ช่องอะไร
ช่องเสี่ยบอยหมูสด
ขอบคุณครับโอ้สวัสดีค่ะก่อน โอเค bye bye ด้วย bye bye มองหน้าด้วย โอเค